สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP นะครับ และสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของเจนนี่ BLACKPINK แล้วก็ V จาก BTS นะครับ ในตอนนี้นั้นเนี่ยแฟนๆ หลายๆ คนรวมไปถึงชาวเน็ตนะครับกำลังให้ความสนใจกับเรื่องข่าวลือนะครับ ข่าวลือที่ยังไม่มีการยืนยันใด ๆ เลยว่าเป็นความจริงนะครับทุกคน ข่าวนี้มีการบอกเอาไว้ว่าเจนนี่กับวีนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าทั้งคู่นั้นกำลังจะเดทกัน หลังจากที่มีรูปปล่อยออกมาในทางโซเชียลมีเดียนะครับ เป็นรูปที่มีหนุ่มสาวคู่หนึ่งนะครับอยู่บนรถด้วยกัน แล้วก็จะเดินทางไปที่เกาะเจจู ซึ่งทั้งสองคนในรถนั้นเนี่ยหลายๆ คนก็บอกนะครับว่าหน้าเนี่ยคล้ายกับ V BTS แล้วก็เจนนี่จาก BLACKPINK มากๆ หลังจากที่รูปนี้ถูกปล่อยออกมาจากแฟนคลับใน IG นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยรูปนี้ก็ขยายออกไปเป็นวงกว้างเลย ไม่ว่าจะเป็นใน Twitter Facebook นะครับ รวมไปถึงใน Instagram นะครับ ก็มีคนนำรูปแล้วก็เรื่องราวนี้ไปแชร์ต่ออยู่เช่นกัน และหลังจากนั้นมานะครับ เรื่องนี้ก็กลายเป็นข่าวโด่งดังมากๆเลย มีคนให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก แล้วก็มีคนมาพูดคุย แล้วก็มาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่จำนวนไม่น้อยเลยนะครับ หลังจากที่ข่าวนี้เริ่มเป็นข่าวใหญ่โตขึ้นมานะครับ แฟนๆเนี่ยก็ออกมาพูดกันว่ารูปภาพที่หลายๆ คนนำมาแชร์ต่อกันนั้นเนี่ยเป็นการตัดต่อ ไม่ได้เป็นรูปภาพจริงที่ทั้งสองคนนั้นอยู่บนรถด้วยกันนะครับ แฟนๆไม่ว่าจะเป็นจากทางฝั่งของเจนนี่ BLACKPINK แล้วก็ V BTS เนี่ยก็พยายามออกมาบอกนะครับว่ารูปนี้เป็นรูปตัดต่อ ซึ่งทางช่องของเราเนี่ยก็มีแฟนๆออกมาบอกเช่นกัน ว่าข่าวที่เราได้ลงไว้ในตอนแรกนั้นเนี่ยเป็นรูปตัดต่อ และมันก็เป็นการตัดต่อที่เนียนมากๆเลยนะครับทำให้หลายๆคนนั้นเนี่ยอาจจะคิดว่านี่เป็นรูปที่ทั้งคู่ไปเที่ยวด้วยกันจริงๆ ซึ่งเจ้าของ IG ที่ได้มีการนำรูปนี้มาลงนะครับก็ได้มีการออกมาแจ้งกับทุกคนไว้แล้ว ว่ารูปที่ทุกคนเห็นนั้นอาจจะเป็นการเข้าใจผิดกัน รวมไปถึงในตอนนี้นะแฟนๆของ V BTS ก็ได้มีการนำเอารายการจริงๆนะครับมาเปิดเผยให้ทุกคนได้รับรู้แล้ว เพราะว่ารูปนี้นะครับเป็นรูปของ V BTS แล้วก็ J-Hope จาก BTS นะครับวงเดียวกันเลย ซึ่งทั้งคู่เนี่ยถ่ายทำรายการ BTS in the Soup นะครับเป็นรายการของ BTS เอง ซึ่งรูปภาพนี้ก็มาจากในตอนที่ 6 หรือว่า episode ที่ 6 นะครับที่ V แล้วก็ J-Hope นั้นนั่งรถไปเที่ยวด้วยกัน และก็คาดว่าแฟนคลับนะครับก็ได้มีการนำเอารูปภาพจาก EP นี้ของรายการ BTS in the Soup นะครับไปตัดต่อใหม่นำเอารูปของเจนนี่มาแปะแทน J-Hope และก็ปล่อยรูปนั้นออกมานะครับเนื่องจากว่าคนที่ทำเนี่ยอาจจะเป็น shipper ที่ชื่นชอบ V BTS แล้วก็เจนนี่ BLACKPINK ก็เลยนำรูปของทั้งคู่มาตัดต่อร่วมกันเหมือนว่ากำลังออกไปเที่ยวด้วยกัน หรือว่ากำลังเดทกันอยู่ และพอมาบวกกับความดังของทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็น V BTS แล้วก็เจนนี่ BLACKPINK เนี่ยถือว่าทั้งสองวงนี้ในตอนนี้เนี่ยเปรียบเหมือนเป็น King กับ Queen ของ K-pop เลยนะครับ ด้วยความดังของทั้งสองคนบวกกับรูปภาพที่เป็นข่าวที่น่าสนใจเนี่ยถูกปล่อยออกมาทำให้ถูกแชร์ต่อกันไปจำนวนมากเลย ไม่ว่าจะเป็นสื่อในไทยหรือว่าสื่อที่เกาหลีรวมไปถึงอินเตอร์เนี่ยก็นำข่าวนี้ไปกระจายต่อเช่นกันนะครับแต่แทบจะทุกสื่อเลยก็ต่างบอกกันว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้มีการออกมายืนยันอย่างเป็นทางการ รวมไปถึงอาจจะเป็นรูปภาพตัดต่อก็ได้นะครับซึ่งในตอนนี้เองทาง YG Entertainment นั้นก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้กันแล้วว่าทางค่ายนั้นไม่มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งการแถลงการนี้ของ YG นะครับก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยแตกความคิดเห็นออกเป็น 2 แบบ แบบแรกก็บอกว่า YG ออกมาแถลงแบบนี้แสดงว่าไม่มีอะไร ทั้งสองคนนั้นไม่ได้เดทกันจริงๆ แล้วเรื่องนี้ก็ไม่ได้เป็นข่าวจริง แต่ว่าอีกแบบหนึ่งนะครับก็มีแฟนๆที่ออกมาพูดกันว่า YG แถลงแบบนี้มีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้สูงมากๆที่ทั้งคู่นั้นจะเดทกันจริงๆ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริง รวมไปถึง Big Hit นะครับค่ายต้นสังกัดของ BTS เนี่ยก็ยังไม่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เลย ทั้งๆที่ปกติถ้าหากไม่เป็นข่าวจริงเนี่ยทางค่ายจะออกมา take action เร็วมากๆ ประเด็นนี้นะครับก็เลยทำให้แฟนๆบางส่วนเนี่ยคิดกันไปว่านี่คือข่าวจริงแน่นอน แต่ว่าในตอนนี้นะครับแฟนคลับของทั้ง BTS แล้วก็ BLACKPINK เนี่ยออกมาบอกกับทุกคนเลยว่านี่เป็นรูปตัดต่อไม่ได้เป็นรูปจริง ถึงแม้ว่ามันจะดูเหมือนแล้วก็เนียน แต่ว่ารูปภาพนั้นมาจากรายการ BTS in the Soup นะครับ EP ที่ 6 ที่ V แล้วก็ J-Hope นั่งรถไปด้วยกัน ไม่ใช่เจนนี่อย่างที่ทุกคนเห็นในภาพ แล้วก็ไม่ใช่เจนนี่อย่างที่ทุกคนเห็นในข่าวนะครับสำหรับใครเนี่ยที่ติดตามข่าวสารนี้อยู่นะครับ มีอะไรเพิ่มเติมหรือว่ามีอะไรอัปเดตเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แต่ว่าในตอนนี้เรื่องนี้เป็นที่สนใจจริงๆ แล้วก็มีช่อง YouTube ช่องอื่นๆนะครับของทางเกาหลีเนี่ยพยายามหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อมากระจายข่าว หรือว่าเพื่อมาสานต่อข่าวนี้กันอยู่ และก็ดูเหมือนว่าแฟนๆบางส่วนเนี่ยก็ยังคงคาดหวังแล้วก็ให้ความสนใจกันอยู่ไม่น้อยเลยนะครับยังไงก็ตามถ้าหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้เราจะนำมาทำคลิปแล้วก็เล่าให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งนึงนะครับแต่ว่าในตอนนี้แฟนๆของทั้งสองฝั่งพยายามออกมาบอกแล้วก็กระจายข่าวกันมากๆเลยว่ารูปที่เห็นนั้นเป็นเพียงแค่รูปตัดต่อที่นำมาจากรายการ BTS in the Soup EP ที่ 6 นะครับสำหรับใครเนี่ยที่ได้ดูรายการนี้แล้ว และเห็นฉากนี้ก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ หรือว่าใครที่กำลังติดตามข่าวนี้อยู่มาฟังคลิปนี้แล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์กันมาได้เลยที่ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ